อ่ะเอาไปแล้วทีนี้ถามจริงๆอ่ะเป็นไงฮะไม่เจอกันเลยอ่ะหลังโควิดเป็นไงบ้าง
ฮะ ใช่หลายเดือน ก็ช่วงหลังโควิดก็ความจริงก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่างานก็อาจจะเน้นไปทางเรื่องของแบบพวกการถ่ายละครหรือว่าถ่ายโฆษณาอะไรมากกว่าเพราะว่าตอนนี้คือพวกอีเวนต์ก็ยังจัดกันไม่เยอะมากครับผมฮะ
แต่ก็แสดงว่ามีงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาพอสมควร
มีบ้างแต่ยังไม่เยอะครับครับผมฮะ
จริงๆก่อนหน้านี้มีไหมคะพี่บอยแล้วถูก cancel ไปอะไร
เกินไปเลย
หมายถึงว่าช่วงที่หยุดโควิดใช่ไหม
ช่วงกักตัว
ก็มีแหละครับก็มีบ้างช่วงต้นๆของการที่ว่าหยุดใช่ไหมฮะก็มีบ้างครับแต่ก็เข้าใจดี
อ่า เป็นไงฮะช่วงนั้นไลฟ์สไตล์ช่วงนั้นทำอะไร
ช่วงอยู่บ้านใช่ไหม
เออ
renovate คะ
เออ
ก็ออกกำลังกินดูซีรีส์ครับก็เป็นช่วงที่แบบดูซีรีส์มากที่สุดในชีวิตครับผม
เออ
เราก็ถือเป็นเจ้าพ่ออีเวนต์คนหนึ่งสูญเสียรายได้ไปเยอะไหมพี่บอย
เออ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ แบบหมายถึงว่าได้รับผลกระทบกันทุกคนนะครับแต่คือเราก็เข้าใจดี ฮะมันก็มีงานในลักษณะอื่นเข้ามาทดแทนบ้างเช่นแบบการโพสต์รีวิวอะไรพวกเนี้ยมีเข้ามาบ้าง
อย่างเรื่องร้านอาหารของเราเราบอยกระทบอะไรขนาดไหน
อ๋อก็มีกระทบในช่วงที่ต้องหยุด ของผมเนี่ยไม่ถึงขั้นปิดร้านแต่ว่าก็เปิดไม่เต็มสาขาแต่ว่าก็ใช้การ Delivery เข้ามาทดแทนก็มันก็ผลกระทบมันก็มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะครับคือมันโดนกันทุกคนฮะ
ตอนนั้น ตอนนั้นแบกรับภาระเพื่อนร่วมงานในร้านอาหารขนาดไหน
อ๋อก็คือเราก็พยายามดูแลพนักงานเนาะเพราะว่าเป็น อะไรที่สำคัญกับเรามากที่สุดอะไรเงี้ยคือตอนนั้นผมก็มีคุยกับ หุ้นส่วนก็คือเราก็คุยกันว่าเราจะไม่ได้สนใจเรื่องกำไรหรือขาดทุนแล้วแต่ว่าเรา ที่เราเปิดร้านเนี่ยคือเพื่อที่จะ มีเงินให้พนักงานของเราเขาไปดูแลครอบครัวของเขาได้ครับก็คือพยายามจะเลี้ยงครอบครัวให้เต็มที่ของพนักงานอะเนาะให้เต็มที่ให้ดีที่สุดอะครับ
แล้วตอนนี้ก็กลับมา
ตอนนี้ก็กลับมาปกติแล้วครับใช่ร้านอาหารก็กลับมาแบบ80-90%ก็เกือบจะเหมือนเดิมแล้วครับก็ถือว่าโอเคครับ
ถือโอกาส renovate บ้านไปด้วย
ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นการ renovate บ้านคือเป็นยังไงดีฮะคือเป็นที่ที่ผมซื้อมาสำหรับตอนแรกก็คือคิดว่าจะมาสร้างสตูแต่ว่าทีนี้ไปไปมาๆคือบ้านที่ติดมากับที่เนี่ย พอเรามาดูดีๆแล้วเนี่ยมันดัน renovate ได้นะครับก็เลยไม่ได้สร้างใหม่ก็เป็นการ renovate ขึ้นมาทั้งสองหลังเลยครับผมก็ทำเป็นบ้านสำหรับถ่ายละครถ่ายโฆษณาถ่ายงาน
ทำเป็นสตูได้ด้วยเลยสตู
มันคือมันถูกตั้งชื่อว่าเป็นสตูขึ้นมาเพราะว่าคือก็เป็นที่ให้ทุกคนเข้ามาทำงานเกี่ยวกับการถ่ายทำได้ทุกรูปแบบหมายถึงว่าจะมาถ่ายภาพนิ่งมาถ่ายอะไรได้หมดแต่ว่าลักษณะเนี่ยคือไม่ได้เป็นสตูห้องว่างๆลักษณะคือเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลงทุนไปเยอะไหมครับบอย
ก็สำหรับค่า renovate แล้วก็ตกแต่งอะไรพวกนี้ก็พอสมควรเยอะพอสมควรครับ
หลักล้าน
8 ล้าน
ก็ประมาณ
8
เกือบเกือบ10 ล้านครับประมาณอันนี้เฉพาะค่า renovate อะไรพวกนี้
แต่เห็นว่าแบบของนี่คือแบบหามาเองให้มันเข้ากับบ้านเป็นของแบบ
ความจริงแล้วพวกของเนี่ยคือบ้านอันนี้ชื่อสตูดิโอคุณแม่นะครับก็คือความจริงแล้วก็คือจุดเริ่มต้นมันมาจากแม่อยากทำสตูดิโอมานานแล้วแล้วก็พอตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับเติมความฝันให้แม่ด้วยก็ พอดีว่ามันมีบ้านสองหลังก็จะแยกเป็นสองสไตล์เลยบ้านหลังหนึ่งก็จะแบบ สไตล์ modern นิดนึงบ้านหลังหนึ่งก็ period เงี้ยครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ที่เขาชอบด้วยครับเขาก็จะแบบไปเดินดูของเก่า ไปเดินดูแบบของที่เขาขายทิ้งแล้วนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเอามาซ่อมเอามาอะไรแล้วก็เอามา เข้าไปในบ้านก็มีที่ปรึกษามี interior ช่วยกันคุยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่ม
ตอนนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเปิดให้บริการยัง
เปิดความจริงเปิดให้บริการมาก่อนช่วงโควิดแล้วหลังหนึ่งนะครับผมแล้วก็พอช่วงโควิดก็ปิดไปใช่ไหมฮะแต่ว่าระหว่างที่ปิดโควิดก็ทำอีกหลังหนึ่งตอนนี้ก็สองหลังก็ความจริงเปิดใช้บริการครบทั้งสองหลังแล้วฮะก็แบบความจริงแล้วก็เหลือแค่พวกบริเวณรอบบ้านรั้วบ้านอะไรนิดหน่อย 90% ตอนนี้คือ 90% แต่ว่าเปิดให้เข้ามาเช่าได้แล้วครับก็ม
รับงานยังไงบ้างคะเต็มที่ไหมคะ
ีรับทุกรูปแบบนะครับก็คือมีภาพนิ่งถ่ายหนังสือโฆษณาละคร รับหมดนะครับก็ตอนนี้ก็มีละครเข้ามาถ่ายแล้ว 2-3 เรื่องก็มีโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆครับ
ก็คือหลักๆจะเป็นคุณแม่ดูแลหรือว่าพี่บอยกับน้องมี
หลักๆเลยเป็นพัดนะครับน้องชายคนเล็กครับพัดเป็นคนบริหาร
แต่พี่บอยลงทุน
บ้านหลังนี้
คนเดียว
ลงทุนก็เป็นเงินบ้านนะครับเป็นทั้งเงินแม่เป็นเงินครอบครัวใช่ครับเงินครอบครัวใช่
เอาเป็นของครอบครัว
อืม
แต่ว่า
อ่ะ 36 ปีแล้วค่ะ
36 36 ปีฮะ
ครับผม36แล้วนะฮะ
เป็นไงบ้างค่ะบอย ปกรณ์ค่ะ
Happy
ค่ะ
ขอบคุณครับก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า
แก่
คือพอมานับแล้วว่าก็36แล้วแหละแต่ว่า ความรู้สึกตัวเองก็ไม่ค่อย36เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
ตกใจอายุไหมคะ
<laughs> ตกใจอายุเนาะเพราะว่าใช่ใช่เหมือนเราแบบเข้ามาทำงานตรงเนี้ยเหมือนผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็เพิ่งเข้ามาทำงานไม่นาน
อ่า
ความจริงคือนานความจริงคือนานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนกับว่าเราเจอเพื่อนเราก็ยังคุยกับเพื่อนว่า เรายังใช้ชีวิตกันพูดคุยกันเหมือนเดิมเหมือน10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไม่รู้ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า
ว่าไลฟ์สไตล์เราไม่ได้เปลี่ยน
ใช่เพราะไลฟ์สไตล์เราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็มีแบบเรื่องทัศนคติอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมองต่างไปจากเดิมโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนร่วมรุ่นเหลือโสดกี่คนแล้วฮะ
เพื่อนร่วมรุ่นที่ยังโสดอยู่เหรอฮะก็ยังมีอยู่บ้างครับผม
ยังพอมีเพื่อน
เริ่มน้อยแล้วทุกคนก็เริ่มแต่งงานมีลูกกันไป
เออ
ตั้งใจยังไงกับวันเกิดตัวเองปีนี้ไหมคะ
วันเกิดปีนี้ของผมก็ ก็ไม่ทำไมเลยตอนนี้ผมก็แค่แบบตั้งใจทำงานของผมให้เต็มที่เหมือนเดิมคือก็ยังตั้งใจตรงเนี้ยอย่างในวงการผมก็ยังมีความตั้งใจเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะมีอะไรที่เรามองหาสิ่งใหม่ๆที่คิดว่ามันน่าจะเข้ามา ที่เราเริ่มน่าจะเริ่มทำได้บ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างอะไรยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็จะมีอย่างทางสตูอย่างเงี้ย ที่เป็นสิ่งใหม่ที่จะต้องเข้ามาช่วยดูแลกันแล้วก็ ก็มีโปรเจกต์ว่าอาจจะสร้างสตูอีกแถวๆนั้นสำหรับถ่ายภาพนิ่งเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสาว
ไม่มีความคิดหาเมียให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตรงๆนะหาเมียเลยนะ
ก็มี
รุ่นนี้ต้องเมียแล้วแหละ
ก็มี
คำถามจากทางบ้าน
ครับ
คำถามคอมเมนต์มาว่าอยากหาเมียหรือยัง
เอาทำบ้านคอมเมนต์มาแล้วครับตอนนี้ข้างล่าง
ใช่
ก็มีครับก็มีความคิด
ๆมีแล้ว
ตั้งใจว่าปีนี้
ไม่ใช่ มีความคิดนี้เพราะว่า <laughs> คือตัว เรียกว่าไงดีครับคือก็ด้วยวัยด้วยเนาะก็ไม่ได้ครับไม่ได้มาคิดเพราะวันเกิดแต่ว่าคิดมาเนี่ยที่ผมเคยให้สัมภาษณ์พี่ๆก็สักพักหนึ่งแล้ว ก็เริ่มมีความคิดพวกนี้ด้วยอายุด้วยคิดว่ารู้ด้วยว่าแม่ก็อยากให้มีด้วย หลายๆอย่างครับนะ
จริงเรามองภาพอนาคตไหมคะว่าอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีคือมองภาพอนาคตอ่ะคืออยากมีลูกมาตลอดนะครับแต่เรื่องมีเมียยังแบบยังนึกภาพไม่ออกเฉย แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเริ่มคือคิดแล้วแหละว่ามันก็ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าไงดี ก็พยายามทำตัวให้ว่างมากขึ้น
เริ่มมีคนคุยหรือยัง
คืออย่างที่ผมบอกว่าพี่ๆอ่ะแบบที่ผ่านมาผมโสดจริงแต่ว่าคือผมก็ตอบตลอดว่าผมก็มีคุยบ้างนะแต่ว่าบางทีพอคุยแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปกันต่อหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ บางทียังไม่ได้บางทีมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นแบบชัดเจนขึ้นมาเราก็ยังแบบไม่อยากที่จะพูดอะไรไปก่อนใช่ไหมฮะก็แต่คือไอ้เรื่องว่าปิดไหมอะผมเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งแบบสมมุติว่าแต่ผมก็ไม่ได้แบบเป็นประเภทแบบว่าแบบเหมือน มาบอกประกาศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อยู่ดีมาประกาศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งแบบมีใครรู้หรือมีคนเห็นแล้วมาถามเราผมก็คงบอกไปตามตรงเนี่ย
เมื่อกี้ที่บอกว่าต้องหาเวลาก่อนนี่คือเวลาเป็นอุปสรรคในการหาภรรยาหรือว่ายังไงบอย
เมื่อกี้เมียหรือภรรยา
ภรรยา
ดูเป็นทางการ
เออทางการมาก
คือก่อนหน้านี้ เวลาก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าเราเป็นคนทำงานเยอะแล้วก็เราเวลาที่มีแฟนนะจะเป็นคนที่แบบให้เวลากับแฟนเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะนั้น จุดก่อนหน้านี้คือรู้สึกว่ายังเวลายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เวลาก็มีมากขึ้นนิดนึงแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าต่อให้มีเวลาไม่มากแต่ว่ามันก็ต้องแล้วมั้งอะไรประมาณนี้ครับ
เริ่มรู้สึกว่ามีใครในใจบ้างแล้ว
อะไรนะฮะ
แสดงว่ามีคนในใจอยู่บ้างแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า แค่รู้สึกว่า ถึงจุดที่ว่าจะต้อง
ต้องมีแล้วล่ะ
มีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบคือช่วง2 ปีที่ผ่านมา ผมเคยตอบไปแล้วเหมือนกันว่าผมอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนที่รู้สึกว่ามีโลกส่วนตัวมากขึ้น ชอบใช้ชีวิตคนเดียวมากขึ้นอิสระแบบว่าชอบทำอะไรอิสระคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบกินข้าวคนเดียวแบบมีความสุขในการได้ไปกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าต้องตัด part พวกนั้นออกแล้ว ต้องหาคนมากินข้าวด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้มัน อิ่มตัวกับการอยู่คนเดียวแล้วอยากจะมี
ก็ไม่เชิงอิ่มตัวก็ยังมีความสุขอยู่แต่ว่า ด้วยอย่างที่บอกก็คือเรื่องอายุด้วยเรื่องแม่ด้วยก็รู้สึกว่าคงต้องทอนความสุขในการมีชีวิตอยู่คนเดียวออกแล้วก็
แม่
ก็เรียกว่าโค้งสุดท้ายแหละเนาะบอย
โค้งสุดท้ายเลยเหรอ
เอออย่า
ขบวนสุดท้าย
ถ้าบอลโค้งสุดท้ายแล้วเราอะ
พี่หนุ่มมีแล้วพี่หนุ่มไม่ต้องพูดเยอะ
อ่ะแม่กดดันแม่กดดัน
แต่ว่าต่อให้ผมจะโสดไปอีกแค่ไหนเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเพราะว่า พี่ๆที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยผมก็เห็นโสดกันมาข้างๆผมนานแล้ว
อ่า
จอยเหรอ
เหมือนกัน
จอย
เราไม่ควรนะจอย
เอ้าคุณจอยว่าไง
อะไรคะ อ่ะแม่เริ่มกดดันมากขึ้นไหมหรือว่าตอนนี้แบบเริ่มไม่ถามหาแล้ว
แม่เขาอะคือ ไม่ได้มากดดันแบบว่า เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พูดตลอดเวลา <laughs> หมายถึงว่าเขาจะพูดแบบ
ให้ได้ยิน
แย่มา อะไรอย่างเงี้ยเช่นแย่ตลอดหรืออย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยวันเกิดผมคือแม่เขาก็ก่อนออกจากบ้านผมแม่เขาก็หลับผมก็ เดินเข้าไปเป็นปกติของวันเกิดเนาะแล้วก็เข้าไป นอนกอดแล้วก็แบบเหมือนก็ให้เขาอวยพรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เขาก็ต้องมีทิ้งท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็อวยพรว่าแบบมีความสุขมากๆนะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เขาบอกพอยังผมบอกพอแล้วเขาบอกว่าเอาแล้วไม่แบบไม่ให้อวยพรเรื่องมีเมียหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแหย่อะไรขึ้นมาพวกนี้ครับซึ่งเราก็รู้แหละว่าการแหย่ของเขาอะก็คือเขาอยากให้มีแหละ
แล้วแม่อวยพรเรื่องเมียว่าไงบ้าง
ไม่อวยพรแค่ถามว่าแบบ <laughs> ไม่ให้เขาอวยพรว่ามีเมียหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าได้
คำถามสุดท้ายเนาะมีหลายคนอยากรู้หน่องกับแพรวาเป็นแฟนกันไหมฮะ
อ้าว
โอ้สงสาร
ก็ไปถามเขาละกันผมว่าคือ
ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่าไม่ใช่ได้แล้ว
ตอบไม่ได้แสดงว่าเป็นแน่เลยอ่ะ
ก็ตอบไม่ได้แสดงว่าใช่
เออ ก็แล้วแต่เขาสองคนจะนิยามกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือ ก็เขาก็ ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไปถามเขาเองก็ผมว่าก็อย่างเรียกว่าไงดีก็ทุกคนก็เห็นข่าวใช่ไหม
นั่งแถลงอยู่
แล้วก็ เหมือนกับว่า
เออแต่มันตอบยากตอบยากตอบยาก
ฮะเพราะ
เขาห้ามโกหกนะวันเกิดอ่ะ
ว่ามัน คือเราไม่ได้จะโกหกแต่ว่าเราหมายถึงว่าพอดีมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเดี๋ยวว่าไปพูดเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็สนิทกันแหละอ่ะ
อ่ะพยักหน้าก็บอกว่าเออ
เขาก็สนิทกันแหละ แต่
โอเคจบสวย
ว่าทีนี้เขาจะยังไงเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า
เคยพามาให้เจอยัง
เคยเจอแต่ว่าปกติผมก็รู้จักแพรวาอยู่แล้ว
ดีไหมคะดีไหมคะ
เขานิสัยดีเขานิสัยดีน้องน่ารักน่ารัก
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ฮะ
ผ่านไหมคะ
ก็ดูเข้ากับหน่องดี
โอเคอันนั้นสองข่าว
ฮะ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามหน่อง
เอาอีกนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ Happy Birthday ทีค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ไหนเค้กอ่ะ Happy birthday
ขอบคุณครับ
Happy birthday
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เกลียดอ่ะ เกลียดอ่ะเกลียดอ่ะ
ลองดูแลหน่อย
ไม่
ของพี่ออฟขายเองทำเอง
ไม่อันนี้ใครจ่าย
ของพี่ออฟเอง
อันนี้ใครจ่าย พี่หนุ่มจ่าย พี่หนุ่มจ่ายพี่หนุ่มเออ
ลองดูภูแลจริงปะเนี่ย ของจริงครับขาย ฝากด้วยฮะลองดูภูแอร์
เอาไป
ลองดูภูแลของ
ไม่อร่อย
ออฟเอง น่ากินมาก
ใส่น้ำตาลด้วย
แฮชแท็กด้วยนะไม่เป็นสับปะรด
แหว่งน้ำตาลมา
แช่ถังฆาตกร
แกงแรงมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เธอไอ้เธอไอ้เธอ
เอาไปวางตรงอื่น
ไม่ยอม
พี่บอยก็อีกเลยค่ะ
อะไร